สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะผมเนาะอยู่กับ Channel Mayom Mini Garden นะครับ ก่อนอื่นเนาะขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อมะยมชื่อมะยม <laughs> ชื่อมะยมนะครับนะเป้าหมายของ Mayom Mini Garden ก็คือ จะลงเป็น Channel ไลฟ์สไตล์เนาะแต่ว่าไลฟ์สไตล์บ้าสวนนิดนึง เพราะว่า ส่วนตัวก็คือชอบเลี้ยงต้นไม้เนาะนี่อันนี้ก็คือกล้วยไม้ที่ข้าพเจ้าเลี้ยงไว้ นะครับผมเนาะ อ่า ต้องขอเท้าความไปก่อนว่าทำไมถึงเริ่มมาทำ Channel YouTube นะครับเนาะก็คือ ตอนแรกเนี่ยข้าพเจ้านะครับ <laughs> ทำ YouTube ชื่อ มะยม Family เนาะเมื่อประมาณสามปี ประมาณสองปีที่แล้วเนาะแล้วก็ อ่าโดนปิดไปเพราะว่าทำตอนอายุยังไม่ได้สิบสามเนาะเป็นกฎของทาง YouTube เขานะครับ ก็เลยต้องปิดตัวไปเนาะแล้วก็ พอตอนนี้อายุสิบสามแล้วเนาะเกิดวันที่สิบสองมีนานะครับผมเนาะก็เลยเลิกทำวันที่สิบสามมีนาเลยนะครับนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ทำ Channel YouTube แล้วนะครับเนาะก็ เลยแต่ก้องบอกก่อนเนาะว่าก่อนที่จะมาทำ YouTube เป็น Mayom Mini Garden เนี่ย เราได้ไปแอบเปิดเพจเนาะเพราะตอนนั้นก็เรียกได้ว่าทำใจยากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นทำ Channel YouTube ผู้ติดตามประมาณหกสิบกว่าคน และเราทำมาประมาณ ปีกว่าๆสองปีได้นะครับนะ ก็เลย มีความรู้สึกเสียดายอ่ะเนาะเราก็เลย ไปตั้งเพจเนาะชื่อว่าเพจ Mayom Mini Garden เนาะ ทีนี้พอเหมือนเราจะมาทำ YouTube ต่ออีกทีนึงเนี่ย ก็รู้สึกว่า อืม เดี๋ยวคนเขาจะจำเพจเราไม่ได้เนาะก็เลยเปลี่ยนชื่อจากมะยม Family นะคะ เป็น Mayom Mini Garden เนาะ ก็ ที่แนะนำตัวก็จะประมาณนี้นะครับนะ ถามว่าอ่า ตอนที่เราทำ Mayom Mini Garden เนี่ย เรา อ่าทำประมาณไหนเนาะก็เป็น Channel Lifestyle นี่แหละ ก็คือ แต่ก็เป็นเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่รักธรรมชาติเนาะชอบเลี้ยงต้นไม้นะครับนะก็เลย ทำเป็นพวกแบบว่าแบ่งปันนะครับนะ แบ่งปันความรู้ แบ่งปันต้นไม้บ้างเนาะช่วง ก็คือพอหลังจากเลิกทำไปได้สักพักเนี่ย ต้นไม้เราก็เริ่มเยอะขึ้นเราก็เลยพอได้ขายบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นไม้จากพม่า อ่ะโอเค อัญเชิญวิญญาณพม่า โอเคค่ะตัวนี้นะครับผมนะเป็นอาสิงโตลวงทองหรือลวงอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ เป็นมาจากพม่านะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาม่านะ อย่ามาม่า อย่ามาม่านะ อย่ามาดราม่า เสียใจนะ อ่ะพี่จ๋า จ้า ตายตายอัดไปก็ไอไปนะเนี่ย จนแบบว่าตอนเนี้ย คือต้นไม้ล้นบ้านละหนึ่งนะครับ <laughs> เนาะ อ่า นี่นะครับ อันเนี้ยก็คือส่วนใหญ่ที่เราสนใจเนาะ เราจะสนใจเป็นพวกกล้วยไม้ป่า กล้วยไม้ป่าว่าสัตว์กล้วยไม้ป่านะครับนะ ก็ปัจจุบันเนาะ ตอนนี้ก็อายุ สิบสาม ปีนะครับนะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับนะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับนะ ก็ ถ้าอ่ามีปัญหาอะไรนะครับนะ อยากจะสอบถามเนาะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะ ปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงต้นไม้นะครับนะ จะพยายามตอบจากประสบการณ์ที่ตัวเองเลี้ยงมานะครับนะ หรือว่าอ๋อใช่แล้วหนูก็ต้องฝากไปติดตามด้วยนะ ติดตามเฟซเพจ Facebook นะครับนะ ชื่อก็ชื่อนี้เลยครับ Mayom Mini Garden นะ เดี๋ยว จะมาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับนะว่า แนะนำสนใจกล้วยไม้พันธุ์ไหนนะครับนะ เดี๋ยว ไปดู insert กันเลยครับ ครับกลุ่มต้นไม้ที่ผมสนใจเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ Bulbophyllum นะครับ ตัวนี้ก็คือ Bulbophyllum phalaenopsis เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกลุ่มของสิงโตใบพายเนาะแล้วก็กลุ่มกล้วยไม้ที่ชอบอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือเดนโดรเบียมนะครับ ก็จะมีเป็นเอื้องพวงหยกเนาะเหลืองจันทบูรนะครับ หรือว่า Dendrobium frederixianum เนาะ อ่าแล้วก็จะมีฝักนะครับ อันนี้คือฝักที่ผมผสมไว้เนาะ ฝักที่ผสมไว้นะครับ อันนี้ผมผสมเข้ากับสิงโตเอื้องตอตีเลไว้เนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ รองเท้านารีเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัว concolor นะครับ หรือว่าตัว เหลืองประจีนนะครับ เหลืองประจีนตัวนี้คือเลี้ยงจากไม้ป่าเนาะ ก็คือเลี้ยงก็ถือว่าดีพอสมควรเนาะ รากก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีแคนคีอายเนาะ หรือว่าเป็นตัวเมืองแถนนะครับเนาะ เมืองแถนที่เป็นชื่อเรียกที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้านารีเหลืองกระบี่เนาะ ต้นน่ารักนะครับนะ ตัวนี้เป็นกอใหญ่แล้วด้วยความที่ชอบไม้พันธุ์แท้นะครับ ก็จะมีพอพวกนี้เก็บเอาไว้เยอะนิดนึงนะครับ เนาะ แต่ความจริงก็ไม่เยอะหรอก <laughs> มันเยอะมาก ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นอีกสกุลหนึ่งที่สนใจเนาะก็คือสกุลแคทลียานะครับ ตัวนี้คือแคทลียาปอเตียพิงค์นะครับนะเป็นแคทสายโบราณเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่เก็บไว้นิดนึงเนาะก็เป็นกลุ่มแวนด้าเนาะครับ หรือเป็นไม้ละอากาศทั้งหลายทั้งแหล่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเอื้องสาบอยอินเดียนะครับนะ ต่อไปเนาะก็จะเป็นกลุ่มของพวกไม้ใบนะครับที่เก็บเอาไว้ก็จะเป็นกลุ่มซิงโกเนียมฟิโลเดนดอนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเงินไหลด่างเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิลคอนฟลิกนะครับมิลคอนฟลิกเนาะไม่มั่นใจชื่อด้วย <laughs> น่าจะใช่นะครับเป็นมิลคอนฟลิกเนาะแล้วก็ที่เก็บอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของบอนสีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีตับรามเกียรติ์เนาะชื่อว่าทศกัณฐ์นะคะเป็นพญายักษ์เนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นลูกรักอยู่นะคะผมนะตอนนี้ก็คือองคุลิมานนะคะเป็นตับพระพุทธเจ้าเนาะแล้วก็จะมีพวกไม้ด่างต่างๆเนาะบอนด่างแล้วก็เก็บนะครับ อันนี้คือกวักด่างเหลืองนะครับเนาะกวักเงินด่างเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเสน่ห์จันทร์เนาะก็ปกติครับเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์แดงก็เก็บเนาะจันโกเมนก็เก็บนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเนาะราคาแรงนิดนึงเนาะช่วงนี้แต่ราคาลงมาแล้วครับกลุ่มเสน่ห์จันทร์เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นมอนสเตอร่าป่านะครับกรณีถ้าท่านไหนนะครับ อยากรู้วิธีการแยกเนาะเดี๋ยวจะมาทำอีกทีนึงนะครับทำเป็นคลิปแยกเนาะนะครับ ส่วนบอนนาด่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีเก็บไว้เนาะก็คือตัวนี้ครับ เป็นบอนนาไทยด่างชื่อว่าเพชรเชียงคานนะครับ เป็นไม้ที่แบบว่าก็ rare item พอสมควรนะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะเป็นเรียกว่าไม้ใบที่รักมากนะครับ ตัวนี้คือเบอร์มาร์กด่างนะครับนะ เป็นคนที่ชอบเบอร์มาร์กมากนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่ชอบกลุ่มฟิโลนะครับ คือพาราโซเนาะพาราโซนะครับเป็นฟิโลที่น่ารักอีกตัวหนึ่งเลยยังใบแบบลายหินอ่อนเนาะดูดิใบอ่อนก็น่ารักเนาะไม่ให้หลงรักเขาได้ไงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เก็บเนาะก็คือกลุ่มของแคคตัสนะครับ แล้วก็ไม้อวบน้ำทั้งหลายเนาะตัวนี้ก็จะเป็นโคเปียปัวนะครับเนาะเป็นสายไฮบริดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแมมมิลเลียเนาะแคคตัสที่ผมเก็บหลักๆเลยคือกลุ่มแมมมิลเลียตัวนี้ก็คือแมมมิลเลียนิโวซ่านะครับ แล้วก็กลุ่มที่เก็บเลยคืออากาเว่เนาะตัวนี้ก็เรียกอากาเว่เจ้าคุณ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝาก channel Mayom Mini Garden ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับนะ น้องจะพาไปทัวร์ที่ไหนนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดใช่กดแชร์นะครับนะ กด subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ